สวัสดีครับ Get Ready with me วันนี้จะมาดูว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมไปสอนบรรยายมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับ นี่ก็คือขาดไม่ได้เลยแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กนั่นแหละครับ ที่ผมใช้ก็เป็นของยี่ห้อฟูจิสึนะครับ จากญี่ปุ่นนั่นเองครับ ข้อดีของรุ่นนี้คือน้ำหนักเบามากไม่ถึง หนึ่งกิโลเลยนะฮะ ถือมือเดียวก็ได้สบายเลย ถามราคาเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นคอมมือสองครับ ก็ราคาหลักพันเท่านั้นเองครับ ต่อมานั่นก็คือ pointer หรือว่าที่กดเปลี่ยนสไลด์นั่นเอง ถือว่าจำเป็นมากนะครับสำหรับคนที่ชอบเดินไปพูดไปแบบผมนะครับ ใช้ได้ทั้งสไลด์แบบ PowerPoint หรือ Canva มีแล้วชีวิตดีที่สำคัญราคาแค่ สอง ใบแดงเท่านั้นเอง และนี่ครับสำคัญสุดสำหรับผมแล้วนะครับ แว่นสายตาไม่ใช่สายตาสั้นนะครับ เป็นแว่นสายตายาว ก็คือแบบหลักสี่แล้วอ่ะนะ มันก็เป็นไปตามวัย ไม่ต้องมาอบูลาจี้กันครับ เพราะถึงเวลาก็ได้ใส่กันทุกคนครับ และบรรยายเช้าสิ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือกาแฟ ผมก็จะเน้นเป็นกาแฟร้อนนะครับ จะเป็นคาปูชิโน่ก็ได้ หรือจะเป็นอเมริกาโน่อะไรก็ได้ ขอให้เป็นกาแฟร้อนครับ นี่ก็เป็นบางส่วนนะครับที่เอามาให้ดูกันว่าในแต่ละวันที่ต้องเตรียมไปสอนหรือบรรยายนั้นผมต้องเตรียมตัว Get Ready with me ยังไงบ้าง แล้วเพื่อนๆทุกคนมี Get Ready with me ในแบบฉบับของตัวเองเป็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันหน่อยก็ดีนะครับ